กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะไปชมตัวเลขแนวทางของสองเซียนดังนะคะ แตกปังแน่นอนนะคะพี่น้อง หลังจากแตกเข้าไป 00 จังๆ นะคะพี่น้อง เลขลาวนี่มันสามารถไปได้ทุกแบบอีหลีเด้นะคะพี่น้อง ไปได้ทั้งหกตัวหน้านะคะ เลขที่ไม่คิดว่ามันจะแตกมันก็แตกนะคะพี่น้อง โดยเฉพาะ 00 เนี่ยว่าอีหลีเติบบ่มาเด้พี่น้องนะคะ แล้วก็มันจะวีนไปได้หมดเลย ทั้งสองตัวล่างหกตัวหน้านะคะ แล้วก็สองตัวล่างในหลักร้อยแล้วก็หลักพันนะคะ แล้วก็สองตัวบนนะคะ หลักหน่วยกับหลักสิบก็จะเป็นสองตัวบนเนาะ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพันจะเป็นเลขล่างนะคะ หลักร้อยกับหลักพันจะเป็นเลขล่าง แล้วก็อีกเขตหนึ่งนะคะ หลักหมื่นกับหลักแสนนะคะ จะเป็นเลขล่างนะคะพี่น้อง มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเขตค่ะ ในเมื่อมันมาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละเขตเล่นไม่เหมือนกันนะคะ ลุ้นหวยบ่คือกันเนาะค่ะ ซ้อเขียวก็ให้เป็นขวัญและกำลังใจกับสู่คู่สู่คนนะคะพี่น้อง หวังว่าพี่น้องเฮาคงจะดูด้วยความเพลิดเพลินแล้วก็ความสนุกสนานนะคะพี่น้อง เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ เพื่อที่จะพิจารณาในงวดต่อไปนะคะพี่น้อง สำหรับเซียนทุกเซียนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าอยากให้เลขมันแตก อยากให้เลขมันปังเข้าเบิดสุคนล่ะค่ะพี่น้อง ถ้ามื้อใดเลขบ่เข้านี่ อุ้ย อุกอั่งเอาพี่น้อง เจ็บปวดหัวใจมากๆ เลยนะคะ เพราะอยากจะเอาแล่นหัวตำกำแพงตายพุ้นตั๊วพี่น้อง สูนหลายแม่นบ่ ลางคนอยากมุดดินแก่นหนีเด้ ว่าซั่นค่ะพี่น้องนะคะ อยากมุดดินแก่นหนีเด้ ว่าซั่นนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ว่าใครนะคะ เสียใจนะคะ ไม่มีใครไม่เสียใจนะคะ อ่ะ ลองไปตามอันตัวเลขแนวทางบัดที่นี่ฝากไว้นะคะ สำหรับสองเซียนดัง โดยเฉพาะเซียนหนองหานนะคะ แตก 00 แล้วก็เซียนพ่อเซียนเพ็งเนาะ สองเซียนดังจะมีเซียนหนองหานแล้วก็พ่อเซียนเพ็งนะคะพี่น้อง ในตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง งวดวันที่ 22 นะคะ แต่ก่อนจะไปชมงวดวันที่ 22 นะคะ เราไปชม DNA กันก่อนนะคะ สำหรับเลขลาวนะคะ เลขลาวของสองเซียนดังนะคะ ว่ามีตัวใดเนี่ย แตกตัวใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปชม DNA กันนะคะ งวดวันที่ 20 นะคะ แล้วก็ตามต่อของงวดวันที่ 22 มกราคม 68 กันได้เลยจ้า ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมตัวเลขแนวทางของงวดวันที่ 22 มกราคม 68 นะคะ เรามาชม DNA กันก่อนเลยนะคะว่าแต่ละเซียนแตกอะไรนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ DNA พ่อเซียนเพ็งเนาะ พ่อเซียนเพ็งไม่เข้าเนาะ แต่ถ้าจะเอาวิ่งก็วิ่งในชุดวินนะคะ วิ่ง 2 นะคะ แล้วก็วิ่ง 0 นี้ได้นะคะ ก็ไปเข้าในชุดวินนะคะ วิ่ง 2 เข้า 82 ตัวหน้านะคะพี่น้อง แล้วก็ 0 ก็วิ่งจับคู่ 00 ไม่เข้านะคะ แต่ก็วิ่งได้นะคะพี่น้องคะ ตามต่อของเซียนหนองหานพี่น้อง พระเอกของงานแตกดูขนาดพี่น้องคะ แตกบ่อยมากเลยนะคะ เซียนหนองหานเข้า 00 ค่ะพี่น้อง แล้วก็วิ่ง 0 นะคะ แล้วก็วิ่ง 2 นะคะ แตกชุด 6 ตัวหน้าเนาะ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาในงวดต่อไปนะคะ ของแต่ละสำนักแต่ละเซียนนะคะพี่น้อง อ่ะ ยังไงก็ฝากไว้นะคะ สำหรับสองเซียนดังนะคะ ตามต่อเลยนะคะ ตามต่อของงวดวันที่ 22 กันต่อเลยนะคะ ชมของพ่อเซียนเพ็งค่ะพี่น้อง ถ้าได้หลุดแล้วอย่าเผลอนะคะพี่น้อง มันสิเข้าให้เฮาสันติบัดนี้ บ่แม่นหยังเด้นะคะ พ่อเซียนเพ็งนะคะ 22 มกราคม 68 หวยลาวพัฒนานะคะ วิ่ง 8 และ 2 บนล่างนะคะ ชุดวินมี 2 มี 6 มี 4 มี 5 มี 2 มี 0 มี 6 มี 4 มี 5 มี 2 นะคะ จับคู่เด่นให้ 82 80 85 นะคะ ตัวรองนะคะ 26 24 20 นะคะ สามตัวแตกได้ 820 826 และ 828 นะคะ พิจารณาแคปหน้าจอค่ะ หวยลาวพ่อเซียนเพ็งนะคะ 22 มกราคม 68 วิ่ง 8 และ 2 บนล่าง ชุดวินมี 0 มี 6 มี 4 มี 5 มี 2 นะคะ จับคู่เด่นให้ 82 80 และ 85 นะคะ ส่วนคู่รองก็ 26 24 และ 20 สามตัวแตก 820 826 และ 828 ค่ะพี่น้อง อ่ะ ตามต่อเลยนะคะ แคปหน้าจอกันหรือยังคะ ค่ะ ตามต่อเลยเนาะ ของคุณพ่อเซียนหนองหานนะคะ พี่น้อง บัดที่นี่ วงกลมตัวแดงๆ มาให้เลยนะคะ ลาวเซียนหนองหานค่ะ 22 มกราคม 68 นะคะ หลังจากแตก 00 นะคะ รอบนี้มาวิ่ง 0 และ 2 บนล่าง เอ้า เลขมาตัวเก่าเลยนี่พี่น้องนะคะ วินนะคะ ชุดวินนะคะ มี 8 มี 6 มี 4 มี 2 มี 5 นะคะ คู่เด่น 20 60 และ 80 จับคู่ให้นะคะ 20 60 80 28 26 และ 24 วงกลมไปที่ 28 26 และ 24 นะคะ สามตัวแตก 088 248 284 นะคะ ลองพิจารณาค่ะพี่น้อง เลขอย่าลืมว่าสองตัวกับสามตัวมาคนละอย่างเด้พี่น้อง สามตัวนี้มาบนได้นะคะ อยู่ในนี่มาล่างได้นะคะ มาล่างได้มาบนได้นะคะ แต่สามตัวแตกอาจารย์จับให้ตั้งแต่บ่คือกันเนาะ หางเลขบ่คือกันนะคะ พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านค่ะพี่น้อง ตามใจท่านโลดนะคะ ชอบแบบไหนจัดไปนะคะ วินเองก็ได้นะคะ ถ้าอาจารย์ไม่วินให้นะคะ ลาวเซียนหนองหานค่ะพี่น้อง 22 มกราคม 68 วิ่ง 0 และ 2 บนล่างนะคะ ชุดวินมี 8 มี 6 มี 4 มี 2 มี 5 นะคะ คู่เด่น 20 60 80 28 26 และ 24 วงกลมไปที่ 28 26 และ 24 สามตัวแตก 088 248 และ 284 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะ แคปหน้าจอเรียบร้อย ให้ร่ำให้รวยกัน สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งอย่างพี่น้อง นับเงินแสนจับเงินล้านกันมื้อแลงพี่น้องเอ้ย รวยไปด้วยกันทุกวี่ทุกวัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ทุกกำลังแรงใจ ส.เขียวกราบขอบพระคุณมากๆ นะคะ ให้พรไหนมาให้ย้อนกลับคืนหาท่านสิ่งนั้นทุกประการค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ